สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอินเวอร์เตอร์ Hybrid on off grid หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ วันนี้ผมไม่ได้มา test เครื่องให้ดูนะครับ แต่ก็จะมาเล่นฟังก์ชันของมันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะครับ ผู้ใช้งานเล่นยังไงให้ถูกวิธีนะครับ เล่นยังไงไม่ให้เครื่องพัง ผมเชื่อนะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตั้งเสร็จต้องลองเล่นกันก่อนอยู่แน่นอน วิธีเล่นยังไงให้ถูกนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบก่อนนะครับ ผมมีแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เก้าแผงอนุกรมกัน โวลต์อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็มีการไฟฟ้านะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นมิต้าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ครับ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ในนี้โวลต์แบตมิต้าอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์ครับ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้ พันกว่าวัตต์นะครับ ชาร์จลง เปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ หกสิบ นะครับ มิต้าแบตเตอรี่ตอนนี้ อุณหภูมินะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ องศา โอเคนะครับ ส่วนโหลดนะครับ ผมจะมีหลอดไฟสามดวงนะครับ เป็นหลอดไฟโหลดประมาณ แปดร้อย วัตต์นะครับ ต่อดวง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นฟังก์ชันให้ดูนะ ฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็นฟังก์ชันเลือกแหล่งจ่ายโหลดนะครับ ฟังก์ชันที่สองจะเป็นฟังก์ชันตัดจากแบตไปใช้การไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่สามนะครับ จะเป็นฟังก์ชันตัดดับนะครับ เครื่องในกรณีที่แบตหมดนะครับ แล้วไม่มีการไฟฟ้า ฟังก์ชันที่สี่นะครับ เป็นฟังก์ชันการชาร์จแล้ว ฟังก์ชันหนึ่งครับ จะเป็นฟังก์ชัน on grid นะครับ และลิมิตกระแส on grid เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เล่นยังไงให้ถูกวิธีนะครับ เล่นยังไงไม่ให้เครื่องพังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับที่ผมจะเล่น ก่อนไปเล่นนะครับ ให้ปิดจ่ายโหลดก่อนนะครับ เวลาเราตั้งค่า ฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชันเลือกแหล่งจ่ายโหลดครับ เดี๋ยวเราเข้าตั้งค่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังก่อนครับ ฟังก์ชันแรกจะมีอยู่สามโหมด โหมดแรกนะครับ จะเป็น เอส บี ยู นะครับ S ก็คือแผงนะครับ แผงหมดมาใช้แบต แบตหมดมาใช้การไฟฟ้านะครับ ยู เอส บี ก็คือการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าดับมาใช้แผงนะครับ แผงหมดมาใช้แบตนะครับ เอส ยู บี นะครับ ก็คือแผงนะครับ แผงหมดมาใช้การไฟฟ้า การไฟฟ้าดับมาใช้แบตนะครับ โหมดที่จะเล่นนะครับ ก็คือ เอส บี ยู นะครับ แผง แผงก่อนนะครับ ใช้แผงจ่ายโหลดก่อน แผงหมดมาใช้แบตนะครับ แบตหมดมาใช้การไฟฟ้านะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม แล้วลองจ่ายโหลดนะครับ ผมจะลองจ่ายหลอดไฟสักดวงนึงก่อนนะครับ ตอนนี้หลอดไฟกินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าวัตต์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แผงผลิตได้พันกว่าวัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ แผงจะดึงแค่มาพอใช้นะครับ พอใช้กับพอจ่ายโหลด อ๋อ พอใช้กับพอชาร์จลงแบตนะครับ ตอนนี้ครับใช้แผงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดึงแบตไม่ได้ดึงการไฟฟ้ามาเลยนะครับ ชาร์จแบตอยู่ที่หนึ่งแอมป์นะครับสองแอมป์เหลือชาร์จแบตด้วยนะครับ วิธีเล่นนะครับ วิธีแรกนี่คือสามารถตัดเบรกเกอร์แผงลงเลยได้เลยนะครับ โหมดนี้ก็คือถ้าแผงมันหมดมันจะไปใช้ การไฟฟ้าอ่าไปใช้แบตเตอรี่นะครับ แผงหมด มาลองสับดูนะครับ เห็นไหมครับ มันไปใช้ดึงแบตนะครับยี่สิบแอมป์นะครับ มาจ่ายโหลด การไฟฟ้ายังนะครับ คนส่วนมากนะครับ ที่เล่นผิดวิธีก็คือ เราตัดแผงมันไปแล้วนะครับ แล้วเรามาตัดเบรกเกอร์แบตไม่ได้นะครับ ตัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เฟสอินเวอร์เตอร์พังอยู่เพราะมันดึงกระแสอยู่ครับ วิธีเล่นให้ถูกก็คือ เราต้องตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเมนูที่สองนะครับ ที่เราจะเล่นต่อนะครับ ก็คือฟังก์ชันตัดจากแบตไปใช้การไฟฟ้านะครับ ห้ามห้ามสับเบรกเกอร์แบตลงกระทันหันนะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้คือการเล่นที่ผิดวิธีนะครับ การเล่นที่ถูกวิธีก็คือให้เรามาฟังก์ชันที่สิบสองครับ ผมตั้งเป็นห้าสิบนะครับ ตอนนี้โวลต์แบตเราอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวผมลองจ่ายโหลดนะครับ เมื่อโวลต์แบตอยู่ที่ห้าสิบนะครับ ตามที่เราตั้งไว้ เครื่องก็จะตัด ตัดมาใช้ การไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเมนูใหม่อีกทีนะครับ เมนูที่สองนะผมตั้งห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเมนูที่สามผมจะเปลี่ยนก่อนครับ เมนูนี้ก็คือแบตกลับมาพร้อมใช้งานนะครับ ผมจะตั้งมาเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องงง เรามาดูเมนูที่สองนะครับ สิบสองผมตั้งเป็นห้าสิบนะครับ ก็คือเมื่อแบตเราถึงห้าสิบนะครับ มันจะตัดไปใช้การไฟฟ้า อันนี้คือการเล่นที่ถูกวิธีนะครับ ห้ามไปสับเบรกเกอร์แบตลงนะครับ ผมจ่ายโหลดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดึงแบตอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด แอมป์นะครับ สามสิบเจ็ด แอมป์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือโวลต์แบตมันถึงค่าแล้วมันตัดไปใช้การไฟฟ้านะครับ มันจะกระพริบ บี พี นะครับ ก็คือไม่มีแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือการเล่นที่ถูกวิธีนะครับ ห้ามไปสับเบรกเกอร์แบตลงเลยนะครับ กระทันหันไม่ได้ อันนี้คือการเล่นที่ถูกวิธี เห็นไหมครับ มันขึ้น บี พี ว่าไม่เจอแบตแล้วเพราะแบตหมด เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามา on เครื่องใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวตั้งค่านะครับ อันนี้คือแบตกลับมาพร้อมใช้งานครับเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น สักสี่เก้านะครับ แล้วก็ ตัดดับก็คือจะเอาขึ้นมานะครับ อันนี้คือตัดไปใช้การไฟฟ้านะครับ เราจะเอาสักสี่เก้าแล้วกันเอาลงนะเอาลง เห็นไหมครับเครื่องเจอแบตแล้วนะครับ ห้าสิบจุดเก้า อันนี้คือการเล่นที่ถูกวิธีนะครับ ต่อไปฟังก์ชันที่ผมจะเล่นอีกนะครับก็คือฟังก์ชัน ตัดดับนะครับในกรณีที่ไม่มีการไฟฟ้านะครับหมายถึงว่าเรามีแค่ แผงกับแบตนะครับการไฟฟ้าไม่มีนะผมจะตัดการไฟฟ้าออกนะครับ ผมออมแผงก่อนครับผมจะตัดการไฟฟ้าออกนะครับจะเหลือแค่แผงกับแบต อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่ผมจะเล่นต่อไปนะครับ ให้เมนูที่เมนูที่ ยี่สิบเก้านะครับ เมนูนี้ก็คือ เครื่องจะตัดดับนะครับในกรณีที่ไม่มีการไฟฟ้านะครับผมตั้งไว้สี่สิบแปดนะครับ โวลต์แบตอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ เดี๋ยวเราลองมาจ่ายโหลดครับอันนี้สมมุติว่าเป็นกลางวันอยู่นะครับ กลางวันก็คือจะมีแผงมาปกตินะครับแผงหมดนะครับตอนกลางคืนเราก็จะไปใช้แบตนะครับ เราจะไม่มีการไฟฟ้าเข้านะครับอันนี้เอาพุตอยู่สองร้อยสามสิบนะครับแบตอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม เห็นไหมครับ อันนี้คือตัดดับนะครับ นี่เครื่องจะดับอย่างนี้นะครับ เมื่อโวลต์แบตถึงค่านะครับคือเครื่องตัดดับนะครับ เวลาเครื่องมันจ่ายโหลดครับมันจะดึงโวลต์ drop ลงนะครับเมื่อถ้าถึงเช้ามีแผงมันก็จะกลับมา กลับมาติดนะครับแผงสมมติแผงมาเนี่ยมันจะมาติดเหมือนเดิมครับ แล้วแผงก็จะชาร์จลงแบตนะครับ อันนี้แผงจะมาจ่ายโหลดก่อนนะครับ อันนี้คือการเล่นที่ถูกวิธีนะครับ ต่อไปนะฟังก์ชันที่จะเล่นก็คือฟังก์ชัน on grid นะครับ ฟังก์ชัน on grid จะอยู่ที่ เมนูสามสิบเจ็ดนะครับ ให้เราตั้งเป็น on นะครับเป็น H Y D นะครับเป็น Hybrid นะครับ เป็น on grid ส่วนเมนูที่สามสิบแปดคือการ limit กระแสนะครับผมตั้งไว้ที่เดี๋ยวลองตั้งน้อยๆก่อนนะครับ ผมจะตั้งแค่ สองแอมป์พอนะครับ ตั้งแค่สองแอมป์พอ อันนี้โวลต์แบตอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า นะครับ อันนี้นะครับ คือเรายังไม่มีโหลดครับ อันนี้คือแผงเราผลิตได้หกร้อยวัตต์ครับ ก็จะมาชาร์จลงแบตครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะปิดย้อนไปนะครับ ตอนนี้มันมีแบตเตอรี่อยู่ครับ เดี๋ยวผมลองปิดแบตเตอรี่ก่อนครับ เพื่อไม่ให้ชาร์จลงแบต จะได้ฟังใช้ฟังก์ชันมันอย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราลอง on แค่การไฟฟ้ากับแผง อันนี้ไม่เจอแบตครับ บี พี ให้กดจ่ายโหลดด้วยนะครับ มันถึงจะเป็น on grid นะครับ เห็นไหมครับ แผงผลิตได้ ห้าร้อย วัตต์ครับ ปิดย้อน ตอนนี้ยังไม่มีโหลดครับ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้มัน limit อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ไม่ให้เกิน ห้าร้อย ลองปรับดูนะครับ ให้ไปเมนูที่ สามสิบแปด ครับ ไปเดี๋ยวผมลองขยับขึ้นมานะครับ สักสิบแอมป์นะครับ ตอนนี้มันอยู่ ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา แปดร้อย นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน on grid นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผม on แบตใหม่นะครับ ก็คือฟังก์ชันการชาร์จลงแบตนะครับ ทุกคนน่าจะเคยใช้อยู่แล้วนะฟังก์ชันนี้ on แบตเตอรี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ on การไฟฟ้านะครับ แผงโซลาร์เซลล์ให้เรามาดูที่เมนูที่ สิบหก นะครับ ฟังก์ชันการชาร์จลงแบต ตอนนี้ตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ก็คือใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ แผงชาร์จอยู่ประมาณ สิบสาม แอมป์นะครับ มันจะคล้องกับเมนูที่นี้ เมนูนี้ครับ เมนูที่สองนะครับ ก็คือแอมป์ชาร์จลงแบตนะครับ เราตั้งไว้แค่ สามสิบ แอมป์ส่วนต่อไปนะครับ ซี เอส โอ นะครับ มันจะมีสามโหมดนะครับในฟังก์ชันนี้ ซี เอส โอ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แผงหมดมาใช้การไฟฟ้าชาร์จต่อนะครับเดี๋ยวลองตั้งดูนะครับ อันนี้ก็คือใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จอยู่นะครับ ลองตัดโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวมันจะใช้การไฟฟ้ามาชาร์จต่อนะครับ นะครับ การไฟฟ้าจะชาร์จอยู่ประมาณ สิบ แอมป์นะครับ ถ้าการไฟฟ้าชาร์จมันจะคล้องกับเมนูที่ เมนูที่ สิบ นะครับ อ่า สิบเอ็ด นะครับ แอมป์การไฟฟ้าชาร์จอยู่ สิบ แอมป์นะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งครับ อีกโหมดหนึ่งครับ ตอนนี้เราไปสองโหมดแล้ว อันสุดท้ายนะครับก็คือ เอส เอ็น ยู นะครับ ก็คือการไฟฟ้ากับแผงชาร์จพร้อมๆกันนะครับ มันจะเอาชาร์จทั้งคู่นะครับ แผงกับการไฟฟ้าจะชาร์จด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเอาแผงกับการไฟฟ้ามาชาร์จด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ตอนนี้นะครับ ชุดสองการไฟฟ้าก็ชาร์จลงแบตครับ แผงก็ชาร์จลงแบตสำหรับคลิปนี้นะครับ การเล่นยังไงให้ถูกวิธีก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครอยากให้ทำตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ตัวนี้ก็เป็น สิบจุดสอง นะครับ กิโลวัตต์ on off grid กับแบตมิต้าแบตเตอรี่นะครับ ที่เรามาใช้ test เล่นฟังก์ชันให้ดูนะครับ ตัวนี้ ถ้าสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้มิต้าแบตเตอรี่นะครับ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวกับ สิบจุดสอง นะครับ คลิปนี้ก็จบนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ ไว้ติดตามใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ